ทานแต่งเองเรื่องสัญญา น้องครับ พี่ชอบน้องมานานแล้วล่ะครับ ค่ะ แล้วพี่มาบอกทำไมเหรอคะ พี่จะบอกว่าเป็นแฟนกับพี่นะ หนูไม่ค่อยชอบผู้ชายที่มาแบบนี้ค่ะ แบบมาบอกรักทั้งๆที่เรายังไม่รู้จักกันเลยนะคะ แต่พี่รักน้องจริงๆนะ พี่ให้คำสัญญาได้เลย ถ้าพี่ทิ้งน้องไปเมื่อไหร่ ขอให้น้องเอามีดแทงพี่ให้ตายได้เลย พี่อย่าผิดคำสัญญานะ เป็นก็ได้ค่ะ งั้นพรุ่งนี้เราไปช้อปปิ้งกันแม่ ได้ค่ะ วันต่อมา หลังจากการช้อปปิ้ง2 ชั่วโมงต่อมา โอ้โห พี่บอย มินอยากได้อันนั้นนะอุ้ยอันนู้นก็น่าเอาอุ้ยอันนี้ก็น่าสนใจอุ้ยน่ารักไปหมดเลยอ่ะ พี่บอยซื้อให้หน่อยนะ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  โอเค โอ้ย ตังหมดตูดแน่เลย พี่บอย มินหิวข้าวแล้วอ่ะ ไปกินกันนะ มินอยากกินบิงซู โอเค แต่ว่าไม่แพงเท่าไหร่หรอกพี่บอย เอาแล้วกี่บาทเหรอ ก็บิงซูช็อกโกแลตมูสแล้วก็โรยด้วยโอวัลติน โรยด้วยนมคาร์เนชั่นข้นหวานนะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ แค่ 625 บาทเอง นี่ไม่แพงใช่ไหมวะเนี่ย อะไรนะคะพี่บอย เปล่าเปล่าเปล่าไปกินกันเถอะ เย้ โอ้โห พี่บอย น่ากินมาก หวานน่าดูเลย เรามากินกัน2 คนนะ จ้าจ้าจ้า เมื่อกินเสร็จ บอยบอย เอาเพิ่มอีกอันนึงนะ เอาขอเป็นชาเขียวชาโคนมข้นหวานคาร์เนชั่นละกัน อ๋อ แถมเชอร์รี่ด้วยล่ะ เอาจานบิ๊กเบิ้มมาเลยนะ เอาไซส์จัมโบ้ ได้เลยครับคุณลูกค้า ได้แล้วครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะใส่ถุงให้กลับบ้านนะครับ ทั้งหมดราคา กี่บาทละบอย แบกบิ๊กเบิ้มไซส์จัมโบ้ก็ประมาณ 928 บาทครับ โอ้โห ถูกจังเลย พี่บอยคะ ทีหลังเรามาร้านนี้บ่อยๆนะ ว่าแต่เนี่ย มิ้นลืมกระเป๋าไว้อะ พี่บอยช่วยจ่ายแทนก่อนนะ โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวพี่จ่ายให้ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ไม่มาแล้วโว้ย กลับบ้านกันเถอะค่ะพี่บอย ตายแล้ว ทำไมฉันอ้วนลงพุงขนาดนี้เนี่ย พี่บอยต้องทิ้งฉันแน่เลย จากเดิม ตอนนี้ เฮ้ย พวกมึงดูเมียไอ้บอยดิ โอ้ มึงนึกว่าช้างน้ำนะเนี่ย ว่าตกใจชิบหาย เดี๋ยวบอกว่าแฟนมันสวยนักสวยหนาไงวะ โอ้ย คุณหลอกดาวเว้ย <laughs> โอ้ยอีอ้วนอีช้างน้ำ อย่านะอย่ามาล้อฉันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าอีอ้วนอีอ้วนอีอ้วนอีช้างน้ำอีฮิปโปทะเลอีหมูตุ๋นออกไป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  ทุกคน อ้าวมิ้น ทำไมหุ่นเป็นอย่างนั้นน่ะคงจะเป็นเพราะหนูกินบิงซูเมื่อวานนะคะ ดูหุ่นหนูสิพี่บอย มีแต่คนล้อหนู อ๋อไม่เป็นไรหรอกแต่ยังไงพี่ก็ยังรักมิ้นนะ ขอบคุณพี่ที่ยังอยู่กับหนูเสมอนะคะ วันต่อมา หลายวันผ่านไปเฮ้ยบอย มึงรักเขาน้องเขาจริงเหรอวะ แล้วทำไมยังหน้าด้านทนกินอยู่กับอีอ้วนนั่นอีกล่ะ ข้าว่ามันไม่สวยหรอกนะเลิกเลิกกันไปเหอะกับไอ้ผู้หญิงแค่เนี้ย เลิกไปเหอะ แล้วทำไมพวกนายต้องล้อน้องเขาด้วยล่ะ โอ๊ย ถ้าฉันไม่ล้อฉันก็ตกกระแสนะสิใช่ไหม ใช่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  เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ย มีแต่คนแซวอีมิ้นหมดแล้ว มันอ้วนซะกระถังข้าวหมูเนี่ยอ๋อ กลับไปคิดดูอีกทีนะว่าจะเลิกหรือไม่เลิกไม่งั้นแกก็ทนหน้าด้านอยู่กับมันละกัน เดี๋ยวฉันจะคิดเองแหละ พี่บอยเรียกมินมาทำไมอ่ะ มิ้นพี่ว่าเราเลิกกันเถอะนะ พี่คงอยู่กับมิ้นไม่ได้นานเท่าไหร่อ่ะ เราคงจบกันแค่นี้เราไปกันไม่รอดหรอกมิ้น ทำไมอะพี่บอยแล้วสัญญาที่ให้กันล่ะทำไมพี่เป็นอย่างนี้ พี่ ก็พี่ทนโดนด่าไม่ไหวอะถึงพี่จะรักมิ้นก็เหอะแต่พี่ว่าเราควรเลิกกันนะ เราจบกันแค่นี้เหอะมิ้น ไอคนใจผี7 เดือนผ่านไป เฮ้ยดูดิใครวะ โหสวยเกินคนในโรงเรียนเราก็มีด้วยเหรอเนี่ย โหนึกว่าดางฟ้ามันเดินดินนะนมเป็นนมหุ่นเป็นหุ่นเว้ยกิ้วกิ้วกิ้ว วะน่ารักเหลือเชื่อเลย จะไปขอเป็นแฟนซะดีกว่า เฮ้ย น้องคนนั้นของฉันนะเว้ย ไม่ใช่ของแกหรอกใครเข้าไปก่อนได้ก่อน เอ๊ะ เอ้าอีบอยนี่หว่า มันเดินเข้าไปหาน้องเขาทำไมนั่นอ๋อจำได้แล้วไอ้มิ้นนั่นเองใช่ปะ ใช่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 น้องมิ้นเปลี่ยนไปมาก นี่มิ้นใช่ไหม ค่ะ พี่บอยเหรอคะ อ้าวมิ้น จำพี่ได้ด้วยเหรอ ก็จำสิคะคุณผีบ้า พี่ว่าเรามาคบกันอีกทีแม่ มิ้นว่าไม่ดีกว่าค่ะ ทำไมล่ะมิ้น มิ้นรู้แล้วนะคะ พี่ชอบคนที่สวยๆใช่ไหม ตอนที่มิ้นอ้วน พี่ก็เลิกกับมิ้นไป ไหนล่ะคะคำสัญญา พอมิ้นผอมพี่กลับมาคืนดี พี่มองคนที่หน้าตาและหุ่นเหรอคะ พี่นี่มันเลวจริงๆ มิ้นอย่าพูดแบบนั้นสิ พี่รักมิ้นแทบตายนะ ถ้ารักมิ้นแล้วทำไมต้องทิ้งมิ้นด้วยล่ะคะ คนรักกันเขาไม่จำเป็นต้องฟังคำพวกนั้นหรอกค่ะ ที่ต้องมาแซวต้องมาด่า และล้อทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่พอใจหรือรำคาญเลยต้องเลิกกับอีกฝ่าย โห มิ้นมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบแล้วนะ แต่ขอโทษนะคะพี่บอย มิ้นจะไม่มีวันคบกับพี่อีกค่ะ ไม่ มิ้นอย่าไป มิ้นขอโทษนะคะ ผู้ชายสัก 70% จะมองผู้หญิงที่หน้าตา ไม่ได้มองที่จิตใจเลยสักนิดหนึ่ง เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สนุกกันไหม ถ้าสนุกเม้นชื่อมานะคะ เม้นชื่อเรื่องมาว่าจะให้ทำอะไร เดี๋ยวเราจะไปคิดเนื้อหากันเองเนาะ อันนี้ก็เป็นนิทานไปก่อนนะ เพราะว่า เราก็อยากจะทำขึ้นมานะคะ ให้สะท้อนสังคมได้ดู โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดซับ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ